กุศลธรรมที่ท่านกล่าวมาทั้งหมด ศีล ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา และธรรมอื่นๆ อีก สำเร็จประโยชน์เป้าหมายปลายทางเดียวกันเหมือนกันหรือไม่ ใช่แล้ว ธรรมเหล่านี้มีอยู่ต่างๆ กัน แต่สำเร็จประโยชน์อย่างเดียวกัน คือฆ่ากิเลสเหมือนกัน ขอท่านอุปมาด้วย เสนาพลทหารรบ มีหน้าที่ต่างๆ กัน คือ เสนาช้าง เสนาม้า เสนารถ เสนาพลเดินเท้า เสนาเหล่านั้น ย่อมให้สำเร็จสงครามอย่างเดียวกัน ย่อมชนะเสนาพลทหารฝ่ายอื่น ในสงครามอย่างเดียวกัน ธรรมเหล่านี้ถึงมีอยู่ต่างๆ กัน แต่สำเร็จประโยชน์อย่างเดียวกัน คือฆ่ากิเลสอย่างเดียวกัน